เตรียมตัวนะคะเตรียมตัวนะคะ
อันนี้ดับแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเตรียมตัว อ่ะตบมือ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อ่ะอีกรอบ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. พี่ตาม เป่าเลยเป่าเลยลูกเป่าเลยเป่าเลยเป่าเลย เป่าเลยเป่าเลยเป่าเลย เป่าเลยเร็ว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  เร็ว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  เร็ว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  เอ๊ เอาเป่าลูกเป่าเป่าเป่ายังไม่ดับเป่าเลยเป่าเลย เอ๊ เอาอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึงลูกอีกหน่อยนึง พอแล้วเหรอพอแล้วเหรอ เย้ เย้ เรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอหกเอาโซนโซนเอาเป่าเป่าเลยหก
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งโอเค พอ
ตองเป่าลูกเอาพี่ตอง
ตบมือ เย้